FC เสียงแตกกรณีน้องอุ๋งอิ๋งไปเสริมดวงอาจารย์น้ำนะครับ ไปกับพ่อโจเนาะไปเสริมดวง ก่อนที่จะเล่ารายละเอียดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องและ เป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวนะครับ วันนี้ทั้งวันน้องอิงเตรียมตัว เพื่อที่จะ ไปงานนะครับ งานแรกของวันนี้ก็คืองานไลฟ์สดขายกาแฟ โอ้โห ช่วงไลฟ์คนดูสุดยอดนะครับ ยอดขายถล่มทลายบอกแล้วลูกสาว ถ้าไป งานไหน งานนั้น ปังดังไม่ไหวนะครับ ด้วยเหตุที่น้องเป็นคนที่มีฐาน FC แน่นมากต้องบอกว่าแน่นจริงๆ ใครเห็นด้วยกับลุงคอมเมนต์มาว่าฐาน FC แน่นมาก ยังไม่เคยเห็นนักร้องหมอลำที่อายุขนาดนี้แล้วมีฐาน FC แน่นขนาดนี้นะครับ ลุงเพิ่งเห็นเป็นคนแรกนี่แหละว่าแน่นจริงๆ แน่นชนิดที่ไปอะไรขายอะไร พร้อมซื้อพร้อมสนับสนุนตลอด วันนี้ใครไปกด CF บ้างแล้วไปกดสนับสนุนบ้างแล้ว เม้นมาบอกลุงด้วยนะ <laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับ หลังจากจบรายการ ไลฟ์สด ก็ มาต่อที่ ต้องพูดว่าสำนักเนาะหรือสถานที่ที่อาจารย์น้ำอยู่นะครับ มีพิฆเนศ องค์พิฆเนศที่นับถือพ่อโจก็เลยพาน้องอิงมา เสริมดวงชะตาที่ อาจารย์น้ำนะครับ ทั้งทำวิธีลงหน้าทองเนาะที่เห็นนะลงหน้าทอง แล้วก็ ไหว้พระพิฆเนศทำโน่นนี่นั่น ก็ทำให้ FC ที่เข้ามาดูเข้ามา เห็น คอมเมนต์นะครับ เสียงแตกกันระหว่าง FC อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่า ดีแล้วเสริมกันทั้งพระทั้งฆราวาสอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเสริมดวงกันได้ เป็นอะไรที่ทำให้น้องปังดังไม่หยุดอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ อาจารย์น้ำก็เป็นที่รู้จักของคนในวงการหลายๆคนนะครับ ก็ไปทำพิธีกันเยอะแยะมากมาย ส่วนมุมมองของ FC อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเห็นว่า น้องมี บุญบารมีอยู่แล้วนะครับ เสริมไม่เสริมก็ปังก็ดังอะไรเงี้ย แต่ในใจเท่าที่ลุงเดาเนาะ น่าจะให้ไป กราบหรือไปเสริมดวงกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรต่างๆ ดีกว่าไหมอะไรเนี่ยเท่าที่ดูในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์ต่างๆขึ้นให้ดูด้วยในอันนี้คือความเห็นที่ เสียงแตกกันระหว่าง FC ที่รักลูกสาวด้วยกันทั้งคู่นะครับ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าดีแล้วไม่ต้องทำหรอกนะเพราะว่าลูกสาวก็มีบารมีมีดุงมีบวงมีทุกอย่างครบแล้วทำไปก็อาจจะได้ไม่เท่าเสีย ส่วนอีกฝั่งก็ทำไปเถอะเสริม คุณงามความดีสิ่งดีๆก็มาเพราะว่าบอสโจก็พิจารณาแล้ว หลายๆคนก็พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็สามารถที่จะ ทำได้อะไรเงี้ย ใครเห็นว่าดีไปเสริมดวงแล้วดี ก็คอมเมนต์มาใครเห็นว่า ไปเสริมดวงแล้วไม่ควรจะเสริมเพราะว่าบารมีเยอะแล้วก็คอมเมนต์มาครับจะได้รู้ <laughs> ไม่ได้เสียงแตกเราคอมเมนต์เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์นะส่วนความเห็นของลุงในประเด็นนี้คือ ลุงก็ว่า อะไรที่มันไม่ได้เสียหาย ก็ทำไปเถอะทำแล้วสบายใจอะทำแล้วไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็สามารถทำได้ทุกอย่างเพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครมีบุญบารมีมากขนาดไหนทั้งเป็นฆราวาสเป็นทั้งพระเนาะ เราไม่รู้หรอก เรารู้แต่ว่าเห็นแต่ว่าน้องมีบุญบารมียิ่งใครมาเสริมบารมีให้น้องเพิ่มพลังทำให้น้องมีบุญบารมีเพิ่มขึ้นต่างหากล่ะมีแรงดึงดูดมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอันนี้คือมุมมองของลุงนะ ที่มองเข้าไปในเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ คลิปเหล่านี้ก็วิ่งกันน่าดูเลยหมายถึงว่าเสริมบุญสวมเสริมดวงนะ มันก็ ถามว่า ถ้าทำใจเป็นกลางก็คงจะไม่มีประเด็นเพราะบอสโจพิจารณาแบบรอบคอบจริงๆนะจะทำให้ลูกสาวไปทำอะไรบางสักสิ่งสักอย่างนี่ บอสโจคิดแล้วคิดอีกแน่นอน นะเป็นสิ่งที่ดีก็เหมือน บอสโจเชื่อใน พ่อครูที่อยู่ที่ดูที่นึกชื่อไม่ออก ที่บอสโจไปไหว้ทุกปีอ่ะ ครูอะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วดู <laughs> ไม่ได้ ดูคลิปท่านนะก็น้องอิงก็ตอนก่อนที่จะมาเข้าวงสาวน้อยก็พาไปกราบ คนนั้นก็เป็นฆราวาสเหมือนกันเห็นไหม เราก็อย่าไปคิดอะไรเยอะเห็นมุมมองต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆก็ ให้ลูกสาวรับไว้เถอะแล้วก็ลูกสาวก็ปังจริง ดังไปหน้าบอสโจนี่เชื่อแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยในกับ อาจารย์ใครจำชื่อได้นะเม้นมาบอกลุงหน่อยจำไม่ได้จริงๆอาจารย์อะไร <laughs> ที่บอสโจนับถือมากๆอยู่บ้านแพงใกล้ๆนะครับ ดูดินึกแหม ไม่ได้พูดถึงท่านนานเลยจำไม่ได้เลยก็เป็นอะไรที่ ไม่ได้เสียหายไม่ได้เสียหายต่อตัวน้องมีแต่ พลัง บารมีเพิ่มขึ้นเห็นว่าจะมีสปอนเซอร์เข้าหรือจะมีพรีเซนเตอร์เข้าอีกตัวหนึ่งแล้วดูดิ คนบุญบารมียิ่งได้รับพลังเพิ่มก็ยิ่งเพิ่มมีพลังมากเหมือนกับ ถ้าพูดถึงหนังจีนก็เหมือนถ่ายพลังภายในให้น้องอะน้องก็รับพลังภายในมาเยอะขึ้นเสริมสร้างมีพลังภายในมากขึ้นในการที่จะ เป็นหน้าทองมหานิยมให้คนรักคนชอบเสริมมากขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะใครเห็นด้วยก็ลุงคอมเมนต์มาหน่อยดิ <laughs> ส่วนใครไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ได้นะครับจะได้รู้ความคิดเพราะว่าโซเชียลก็อย่างนี้แหละมีทั้งคนคอมเมนต์ ในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอย่างไรมันก็ดีนะครับเป็นการเปิดความรู้สึกให้หลายๆคนได้รับรู้แล้วก็ เป็นการพูดคุยกัน ก็ทุกอย่างมันก็มี2ด้าน3ด้านแล้วแต่เราจะคิดนะเหรียญนะเขาบอกมี2ด้านลุงก็มี3หรือ4ด้านนู่นนะไม่ใช่2ด้าน มีด้าน หน้าด้านหลังตรงกลาง ตะแคงเห็นไหมเยอะแยะมันมีหลายๆมุมเราจะมองจากด้านไหนเข้าไปต่างหากแล้ว ชีวิตคนหรือการมองเข้าไปหาคนคนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเรามองด้านข้างก็เหมือนต้องเหมือน ความรู้สึกหรือความคิดเห็นของคนก็เหมือนตาบอดคำช้างคำไปเจองาก็บอกว่าช้างแข็งคำไปเจอหูก็ช้างแบนๆคำไปเจอหางก็เป็นยาวๆมีขนอะไรเงี้ยแล้วแต่ใครจะคำไปเจอช้างก็เป็นท่อนซุง นะความคิดเห็นคนก็เหมือนตาบอดคำช้างอยู่ที่ว่าใครจะเห็นมุมไหนเห็นแง่ไหนนะกรณีนี้ก็เช่นกัน <laughs> เอามาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญ บอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้ นะพิเศษเลยนะครับพิมพ์ใน Google Map ว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะขึ้น นี่แหละ ใจคนนานาจิตตังนะครับเดี๋ยวคิดอะไรเยอะให้ลูกสาวปังดังเป็นพอแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้สร้างความเสียหายใคร ไม่ต้องไปว่าใครพิมพ์สนุกสนาน <laughs> คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>